โอเคนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมา test Classic กบนะครับผม 3.5 เซนน้ำหนัก 7 กรัมนะครับผม เป็นรุ่น limited นะครับครบรอบ 3 ปี Cool Zaa เข้าสู่วงการ fishing นะครับ วงการตีปลาช่อนมาวันนี้จะมีตัวมีแต้มไหมนะครับผมติดตามชมนะครับชมกันแบบยาวๆนะครับผม เดี๋ยว Cool Zaa ใช้ ตัวนี้แล้วกัน นี่ตัวนี้ ตัวหมาน เป็นคลองนะครับผมเป็นคลอง หมายธรรมชาตินะครับฝนตกใหม่น้ำก็ ค่อนข้างจะมีน้ำนะครับผม ปกติคลองนี้ก็จะเดินได้ยาวนะครับเดินแบบยาวๆเลยวันนี้ เวลาสักประมาณ ใช้เวลาสักประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ มันจะมีสักกี่ตัวกี่แต้มนะครับผมวันนี้ สูตรของ Cool Zaa ก็คือใช้ split link นะครับผมนี่ครับ ไม่ได้ใช้กิฟนะครับผมใช้ split link เลย ป้องกันการง้างนะครับมันมีแต่ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ <laughs> นะครับผมนี่นะครับผม action ก็ไม่ต่างกันกับกิฟนะครับผม ไปพูดแล้วก็ลุยเลยนะครับผม อยู่ไหม กัดทีเผลอ น้ำตื้นๆนะครับผม มาเลยครับไซส์สวย โอ้โห ดันโลแน่นอนตัวนี้นะครับผม มิดคอนะครับผม ช่อนยาวมากเลยครับผม นะครับแต้มแรกครับอย่างสวยงามนะครับผม นะครับโชว์ให้ดูนะครับผม เป็น นี่ครับ กบ Classic นะครับ Classic กบนะครับผม ช่อนจบด้วยกบ Classic นะครับ เต็มปากเต็มคอนะครับบอกแล้วครับผม คือเป็น body นะครับเสมือน ลอกเลียนเสมือนจริงนะครับผมลอกเลียนกบเสมือนจริงนะครับ ปลากัดไม่ระแวงนะครับผม มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับที่ได้มา ตั้งแต่ใช้ Classic กบเนี่ยนะครับมีแต่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผม ไซส์ใหญ่ทั้งนั้น นี่ครับ ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นนะครับผม คือมันเป็น action ที่เสมือนจริงนะครับผมดังนั้นกบ ตัวนี้นะครับเวลาปลาช่อนกัดเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยมันกัดระแวงอยู่แล้วนะครับผมเป็นไงครับเบ็ดแข็งแรงนะครับผม งัดทะลุกระโหลกนะครับนะครับรับประกันโดยเจนจาเมก้านะครับผม ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ เฉียดโลแน่นอนนะครับผม มาหนึ่งแต้มนะครับประเดิม หมายมหาชนนะครับหมายเขี้ยวๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับผม Classic กบช่อนจบด้วยกบ Classic นะครับผมปลากัดไม่ระแวงโอเค อยู่ไหม อยู่ครับ มาแล้วครับผม มา ลุยต่อครับผม แจกสติกเกอร์ให้กับ FC นะครับผม นี่ครับสติกเกอร์นะครับ แต่ว่าเราอยู่คนละฝั่งนะครับผม วิธีการแจกสติกเกอร์ก็คือเดี๋ยวเอาเกาะใส่เหยื่อนี่นะครับเราตีข้ามไปอ่ะแนะนำตัวก่อนชื่อน้องอะไรบ้างทีละคน
ชื่อฮาเล่ครับ
ไหนคนไหนชื่อฮาเล่ สวัสดีครับฮาเล่ปอไหนลูก
ป.4 ขึ้นป.5 ครับ
ฮาเล่ป.4 ขึ้นป.5 โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนจีนครับโมเซียวกงครับ
ต่อไปครับ
ชื่อดัฟฟี่ครับ
ชื่ออะไรครับ ฮะ ดัฟฟี่ปอไหนลูก
ป.2 จะขึ้นป.3 ครับ
ป.2 จะขึ้นป.3 อ่ะคนต่อไป
ชื่อจาครับ
ชื่ออะไรลูก
จาครับ
น้องจา ปอไหนลูก
ป.5 เอ้ยป.6 จะขึ้นม.1 ครับ
ป.6 ขึ้นม.1 อ่ะคนต่อไปสุดท้าย
มันกัดดื้อ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อมะนาวค่ะ
มะนาวปอไหนลูก
ป.5 ค่ะ
ป.5 อ่ะเดี๋ยว เราจะใช้เหยื่อนะครับเกี่ยว <laughs> ตีข้ามไป
พี่เดียเคยดูนะแม่งพี่เดียเซียเนี่ยพุ่งไม่
เพื่อ FC นะครับเพื่อแฟนคลับนะครับผม
เอาใส่น้ำหมดแล้วใส่ชีวิตเลย
แจกสติกเกอร์นะครับ
มีนะ แล้วคุณ พ่อดู ช่องอะไร
ไหนใครดูช่องตกปลาบ้างยกมือขึ้น
มีแต่พ่อ
มีแต่พ่อ พ่ออยู่ปอไหนแล้วพ่อ
ดูอยู่แต่ว่าดูแต่คนอื่นจะไม่ได้ดู
ฮะ พ่ออยู่ปอไหนละ
ของเราที่ดูแต่ช่องอื่น พ่ออายุ
สามารถติดตามแต่ใน TikTok
พ่ออายุก็จะ 80แล้ว
ห่วยคือเถ่าแท้ <laughs> เดี๋ยวเรายางมัดนะครับผม นี่นะครับ ยางมัด สติกเกอร์มิตรภาพนะครับผม ให้ FC นะครับ
อยู่บ้าน อร่อยแซมรักไป
ใครจะเป็นคนรับ
เต้ก็ไปนับได้อยู่มั้งดาบออกมาก่อน ดับไปกองหัว เจ็บแล้วนะ ไปขยากาศอ่ะ
น้องดาบเหรอ
ไปไหนวะ
เอ้าโอ้ ตายละ
เข้าแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาไปฝั่งนู้นแล้วออกไปต้นไม้
เอาใหม่เอาใหม่ตีผิดตีผิด เอาใหม่นะ
โอ้ my god แถมได้แถมไหม
ได้แล้วแกะเอาลูกแกะยางออกก่อน
ไอ้ดาวเผียอะไรวะน่ะ
แกะยางออกก่อน
กบไป กบไปเหรอไม่เหยื่อกบยาง คือกบยางไม่ใช่กบ อุ้ยเสียกันหมด
ปล่อยเหยื่อมาเลยลูกไม่ต้องไปจับ
ปล่อยแล้วกูเหี้ยอะไรหมดกันแม่มด
เอาปลดเหยื่อให้หน่อย ปลดออกจากหญ้าให้หน่อยลูก
มดกัด เหี้ยกระดาษ ร้อยคิว
เราโยนลงน้ำเลยลูกโยนลงน้ำเลย ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ดังๆ 1 2 3
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายเอาไปติดนะ โอเคนะครับ FC นะครับผม แจกสติกเกอร์นะครับผม เมื่อกี้ ได้2แต้มแล้วนะครับผม โอ้กัดแรงกัดแรง จัง กัดแรง กัดแรงเมื่อกี้